สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนมาพบพ้อกับบ่าวตุ้ยนุ้ยพากินพาแซ่บคือเก่าห่างลาพี่น้อง FC เบิร์ดสู่ผู้สู่คนนานแล้วพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆตำหมี่พี่น้องหรือว่าตำมาม่าเลยพี่น้องกับย่างใส่หมู นี่พี่น้องเอาแบบบานๆเลยพี่น้องมามาบอกไลค์ FC เบิร์ดสู่ผู้สู่คน ใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง มาแซ่บกันเลยพี่น้องเข้ามาเข้ามา มายองเลยหิวหิว
ปวด มา
มามา นี่ พี่น้องมามามาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันเด้อ แซ่บๆเลย จ้าเอ้ยอย่าเสียงลูกเลยลูก
ไปลุก
มาสิ จ้าไปกินปะ เข้ามาเด้อ โอ้เอาแจ่วมาเนี่ย
แจ่ว
แจ่วหันอยู่หัน สวยบ่เรามาบ่ใส่ ใส่ในลูก มาเด้อพี่น้องเริ่มย่างไป เสียบๆ
ให้เจอนั่งหันนะ นั่งจี นั่งหัน
แกะได้พี่น้องครับ ตำมาม่า แจ่วซีฟู้ดพี่น้อง กับย่างใส่หมูแซ่บๆเลย เห็นบ่ล่ะ ไก่มันเหนียวแล้ว
มาให้เออแดงอยู่
เด็ด แป้งเนี่ยมีแต่ตอน
มันเย็น
อ่ะ มามามา FC มากินนำกันนะ อ่ะ เออ นี่ มันไก่ แจ่วมันจิ้มมัน แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ มันกันคือเก่าพี่น้อง ใส่ขมๆ บ่มีไผเข้าเนาะ เข้าแล้ว ผักมีผักกาดพี่น้อง แล้วก็ก้านจอง พี่น้อง เอฟซีเยอะมาก หายไปไสเบิดวะ คือบ่เห็นถ่ายคลิปเนาะ ช่วงนี้บ่าวตุ้ยนุ้ยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้อง งบประมาณบ่ค่อยสิมี คือบ่เห็นกินผักเลยจ้ะ ใส่ก็ใส่เนื้อ แซ่บเนาะ ถ้าทางกรุงเทพฯ เขาเอิ้นผัดขี้เมา ผัดขี้เมาอะไรแบบนี้เนาะ เบื้องหลัง เบื้องหลังก่อนเลย ผู้สนับสนุนแม่ครัวเฮา แม่ครัวใหญ่วันมา เดี๋ยวจักนาทีละ
8
2 นาที
ซีฟู้ด
แซ่บ
แซ่บ แซ่บอย่างคักเลย นี่พี่น้องเด้อ
ถ้าเป็นหูมันสิแซ่บนะ จ้ำกับซีฟู้ดนะ ถ้าหูมันสิแซ่บนะ จ้ำกับซีฟู้ด
ใหญ่ไปเลย
หูมัน
ก็คือแบบมันจะตีปาก
เนื้อ
เดี๋ยวนี้มันไม่เน็ตแล้วค่ะ
แล้วก็หูมันไง
มีไส้อยากกินหูหวะ <laughs> มีหูอยากกินไส้
เหมือนคนจะเป็น
แต่ว่าเขาอยากไม่ได้เลย
มันคนคือ
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ไผชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เด้อพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใด อยู่แขวงใดเมืองใดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับครับ คลิปนี้ลาลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง กินเนี่ย